Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้มาครับ เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลย อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายทาง Netflix สัปดาห์นี้ เอาใจคอหนังอย่างต่อเนื่องเตรียมตัวพบกับภาพยนตร์ไทยทำเงินกระแสดี ที่เรียกเสียงฮือฮาและประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามใน One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ บอกเล่าเรื่องราวของเพื่อนเก่าที่กลับมาเพื่อเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันอีกครั้ง หลังจากที่ทราบว่าเพื่อนรักเนี่ยกำลังจะเสียชีวิตด้วยโรคร้ายนำแสดงโดยต่อธนภพและไอซ์ณัฐรัตน์รับหน้าที่กำกับโดยพี่บาสณัฐวุฒิและหว่องกาไวรับหน้าที่โปรดิวเซอร์
ขอสายเสี่ยบอสครับ
อู๊ดตั้งแต่มึงกลับไทยไปก็ไม่เจอกันเลย เป็นไงบ้างวะ
เป็นมะเร็งอะเหมือนพ่อกูเลย มรดกไป กูก็มีสิ่งที่กูอยากทำก่อนตาย
กูอยากไปเจอแฟนเก่า
เรื่องนี้นอกจากความสำเร็จในประเทศแล้ว ยังคว้ารางวัล World Dramatic Special Jury Award ในสาขา Creative Vision จากเทศกาลภาพยนตร์ Sundance Film Festival 2021 มาครองได้อีกด้วย ใครที่ก่อนหน้านี้พลาดไปหรืออยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆ สามารถรับชมได้ทาง Netflix พร้อมกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
เคยได้พบกับใครคนหนึ่ง นานมาแล้วก็ยังคิดถึง
เรารักเธอจะ
รักเราเหรอ รักเราแล้วทำอย่างนี้กับเราทำไมวะ มึงกลับไปหาแฟนเก่า มึงเหมือนกลับไปเปิดแผลเขาอีก มึงกลับไปทำร้ายเขาอีก
มันจะเป็น
เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไป ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.